อ้วนมาก
ก่อนที่เราจะไปลาวนะคะ เราได้แวะเซเว่นซื้อแซนด์วิชและต่างๆมา ตอนนี้ก็แวะกินข้าวกันที่ปั๊มไหนออมสิน
ปั๊มอะไรไม่รู้
ปั๊มอะไรไม่รู้นะคะ เหลืออีกประมาณ 400 เมตร เราก็ เอ้ย 400 โล เราก็จะถึงอุบลแล้วนะคะ
เกาหลีออก
อันนี้คือปอเปี๊ยะที่เขามาเสิร์ฟใหม่นะคะ อร่อยปะรสชาติเป็นไง
รสชาติมันแบบ มันดีอ่ะ
เดี๋ยวลองกินมั่งอร่อยดีนะทุกคนแบบว่า มันหอมถั่วแล้วก็มันกำลังร้อนๆอร่อยไหม
อร่อยมาก
ทำดี
อร่อยปะเอาเลย
อร่อย
จะเป็นของฝากต่างๆค่ะ
อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่อิเลเมนต์อะไรสักอย่างใครก็ไป
เย้
แล้วเราจะพาไปดูในร้านกันนะคะทุกคน
บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นแนววินเทจ แนวสังกะสีดิบๆนะคะ พอได้อ่านมาบ้างว่าทางเจ้าของร้านนะคะ จบจากวิทยาศาสตร์เคมีมา Element ก็คือธาตุเบื้องต้น ดินน้ำลมไฟนั่นเองค่ะ และในร้านก็มีทั้งกำแพงเหล็กสนิมที่เกิดจากธรรมชาติ และยังมีบอร์ดเกมและกีตาร์ให้ลูกค้าได้เล่นด้วยค่ะ เราก็ได้ถ่ายรูปสวยๆมาประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปที่ได้กันเลยค่ะ
เรากำลังจะไปวัดเรืองแสงกันค่ะ
เราจะไปวัดเรืองแสง
พูดชัดๆพูดชัด
เราจะไปวัดเรืองแสงกันค่ะ
ๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะอเลนพูดชื่อวัด
วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว
ใช่ เราจะพาไปดูบรรยากาศภายในวัดกันค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็คือต้องเปิดแฟลชในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เขียนตรงพื้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะเธอเดินมา
นี่นะคะทุกคนคำว่าหญิง
สวยงาม
แล้วชื่อฉันยาวมาก
ของออเรนอ่านไม่ออกอ่ะ
ชื่อฉันมันยาวอ่ะ ก็แบบ
เอาไป
จะเหยียบทำไมอะลูก คนไม่หาย
ต้นเช้าวันที่ 14 ค่ะ เรามาไหว้พระขอพรกันที่วัดพระธาตุหนองบัวก่อนที่จะออกเดินทางไปลาวกันค่ะ
อันนี้จะเป็นทางเข้าหน้าวัดนะคะ วัดสวยมากทุกคน แล้วก็ซื้อของเรียบร้อย ไป วัดจะแบบเป็นสีทองต่างๆ ก็ตรงนั้นจะมีพญานาคสององค์นะคะ ก็ต้องถอดรองเท้า ตรงนี้ ข้างนี้ก็ได้
เราจะต้องจุดธูปเทียนด้านนอกนะคะ แล้วก็วางดอกไม้ด้านนอก แต่ถ้าหากใครร้อนหรือว่าแพ้แดดก็สามารถเข้าไปกราบไหว้โดยไม่ใช้ธูปเทียนด้านในได้เลยค่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
มันเอา
อันนี้คือตู้ที่มันจะแลกเป็นเหรียญเหรอนะอัน
ใช่ ตู้ที่ทำบุญไง
ไม่รับบุญ
ใช่เขาไม่รับแบงค์ใหม่แน่เลย แบงค์นี้มันมีเป็นลื่น
แห่เทียนเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ
นั่นคือเทียนปะ
ใช่ ใช่ใช่
ทำไมใหญ่
โฮค่าโฮค่าคาเฟ่นะคะ นี่ทางเข้าก็คือมินิมอลสุดๆ แล้วคาเฟ่เขาทำเป็นแบบ มินิมอลมากทุกคน ดู เราก็มากินข้าวปุ้นแซบนะคะ
เขาจะมี แต่ว่าจะเอาไก่อบโอ่งแล้วก็ปลาเผาด้วย แล้วก็ส้มตำเอาเป็นชุดไหมเราจะได้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ความทรงจำคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ออกจากตัวคาเฟ่มาก็จะมีเป็นของฝากของชาวบ้านนะคะ
อ้าว ตาเป็นสีฟ้า
อยากได้ตา
ว้าว
แต่มอง
กินมากแต่ในอันกินมันคือ
มันคือถั่วเหรอ มันคือถั่วเหรอ
ไม่ใช่ นั่นกลัวเวียนหัวนั่นไม่เคยกินไง
เนี่ยค่ะทุกคน
เริ่มนะ
อืม อร่อยเหมือนถั่ว พอเราผ่านตมตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมาซื้อหมึกตรงนี้ค่ะ ข้างๆ
พี่ติดแล้ว
เอาคุณสลาวมาดูวิว
This is what food สลาว ว้าว
นี่อะไรนะน้องยิน
ฮะ
อยู่อะไรนะมีปากเซอะ
ใช่ใช่หรอ เราไม่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนหรอ ดอกไม้ธูปเทียนตรงไหน อ๋อใช่
อ๋อไม่ได้เหรอ
เขามีให้
หนูจะไม่นะลูก
ใช้มือเปล่าก็ได้ เพราะให้มือเปล่าเพราะว่า
อ๋อจะว่ายน้ำ
จิตใจเรามัน
นู้นเราข้ามไปฝั่งนู้นก็ปากเซแล้วนะ ตรงนั้นจะเป็นเมืองปากเซทั้งหมดเลย มีสนามบินปากเซด้วย
จริงไหมอาเรน
เดี๋ยวจะเสร็จยังไม่รู้
นู่นไงสนามบิน
มันก็เรียงเหมือนเดอะเป็นเราเลยป่ะหนึ่งคน
ว้าย
เอ้ามันเป็นช้างจริงด้วยนึกว่าเป็ด น่ารักนะคะ
อันนี้ก็คือวิวห้อง นะจ๊ะ
ทำไมเปิดไฟได้แค่นี้เหรอ มาให้ไฟส้มด้วยแต่งหน้าลอยแน่ เออไฟส้มแต่งหน้าลอยมาก
ประมาณนี้
ฉันขอเสียบแบต
หลังจากที่เช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมากินหมูกระทะกันอยู่ร้านข้างๆโรงแรมนะคะจำชื่อร้านไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดแล้วก็ชื่อร้านไว้ให้นะคะ ก็คือเป็นหมูกระทะรสชาติดีมากค่ะ น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ จะไม่เหมือนที่ไทยค่ะ ก็จะได้เป็นอีกรสชาติหนึ่งไปเลยค่ะ
เรากำลังเดินหาอุ้ยตกใจ ตกใจจริง
ขอทานคือแบบนี้เลยเหรอหนูจะขอ
คือตกใจค่ะตอนนี้เรากำลังเป็นผู้ประสบภัยค่ะจากนักท่องเที่ยวนะคะ
จริงไกด์คนนี้ไม่ดีเลยอะดูดิ
เรากำลังเดิน
สะพายกระเป๋าชมพูค่ะ
หาสตรีทฟู้ดหรือว่า เดินหา feel เซ็นทรัลเซ็นใจนะคะ
ไม่ครับเขามี ไม่ใช่ว่ามันปิด2 ทุ่มแต่บ้านเราปิด4
เรากำลังเดินไปห้างค่ะ ห้างลาว เอ๊ะหรือเขาปิดแล้ว
คือห้างอะไรเอ่ย เอ่ม
ตอนแรก
ซุกี้จินดา
เป็น
ไปครับติดร้านแน่
เป็นใจเลย
อุ้ยมีมินิโซดา
นี่น้อง
ตอนนี้เรามาตลาดเช้ากันที่ปากเซนะ แต่ตลาดเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ มีแบบ กี่โลนะเนี่ยหนึ่ง ตรงกลางสองอันนี้ซ้ายมือก็สาม โอ้เจอของแปลกแล้ว เออ เราเดินมาถึงตลาดแล้ว เฮ้ยยาวมากโลละ4,000 4,000 บาท ต้องกลับ เฮ้ยโอ้ กินไหมนี่ไงนี่
Good morning เช้านี้เรากำลังจะไปไหนกันสักที่หนึ่งนะคะ
เล่น zipline ค่ะทุกคน
ใช่ นี่แล้วก็กำลังเก็บของ เราถึงที่ น้ำตกแล้วนะคะ ค่าเข้าเราจะต้องจ่ายจากตรงนี้คนละ22,000 กีบค่ะ ก็กำลังจะกินข้าว
ฮะ
ปวดท้อง
ก็ขึ้นกลับไป
น้ำตก ตรงนี้เหมือนจะจอดรถได้แต่ว่าค่อนข้างที่จะไกลนิดนึง เดินเข้ามาจะมีคาเฟ่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นวิวต่างๆ น้ำตก ตอนนี้จะเป็นคาเฟ่คาใจ เอ้ยนู่นเนี่ย คาเฟ่นู่น
เออไม่เล่นละ
จะเป็นวิว
คนเยอะลองไปหามุมถ่ายรูป
ตรงนี้มันก็จะมีทางลง นี่ค่ะ ว้ายก็ของฟิวสวัสดิ์ มาแวะคาเฟ่ใกล้ๆกับทาง ที่เราไปน้ำตกมานะคะ เดินเข้ามาในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ้ย
กอดกันไปกินกันไปได้ไหม แต่
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปน้ำตก น้ำตกอะไรนะพี่โบ
ไม่เข้าล้อไง
สายปองลายนะคะ แต่ว่า ล้อติดหล่มอยู่ตรงนี้ลึกด้วยค่ะ โอ้ ผู้ประสบภัยของจริง
เอาไปลงไปข้างเลยค่ะ หนูว่าใส่ลงไปเลยไหม
โอ้โหโบสุด ได้ ระวังลื่น
เอากิ่งไหม
ถ้าเราขึ้นได้เราจะกลับกันปะ ตอบให้หนูชื่นใจหน่อย
ขึ้นได้เหรอ
เราจะกลับกันปะพี่โบ
ทางยากมาของทางเมื่อกี้คือตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่
มันต้องเบียดลายไป
พี่ใช่ไหมพี่จะ ไม่น่าใช่ค่ะคนนั้นเขากลับไงเขาบอกเขาไม่กล้าขึ้น ใช่เอาไหม
ที่ว่ามันไปได้ข้างหน้าอย่าง มันลื่น
ระเบิดปรมาณู คิดดีๆ <laughs> พี่โบ มันดีมันดีแต่ว่าคิดดี
ไป อย่างน้อยรู้ลายแล้วว่าเข้ามาตรงนี้ต้องทำยังไง
อย่างน้อยหนูก็
ๆโอ้ my god ลึกมากเลยเนี่ย
ต้องมาริมฝั่งนี้ ต้องมาริมฝั่งนี้
น่าอันเพราะว่าต้องโยนเอานี้ออก
ถ่ายไม่ทันเนี่ย ทัน
สุด
บอก เอาออกใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะ อันตรายกับคนอื่น
โอเค สู้ชีวิตพี่สาว อยากลำบาก
สมใจจ้า
อยู่ค่อนข้างที่จะสมน้ำหน้าอยู่
เรื่องเล่าในชีวิต
วิวตรงนี้สวยมาก
บรรยากาศที่พักของเรานะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือเขาไม่ได้ทำข้าวเช้าให้เราใช่ป่ะออมสิน ใช่ปะ เขาไม่ทำข้าวเช้าให้เราแล้วก็เขาจะทำเป็นขนมปังไส้กรอกแต่อยู่ดีก็เปลี่ยนเป็นเบรคฟาสต์ แต่คือเรารีบมากนะคะก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไป นะครับ สุดท้ายก็คือได้เป็นขนมปัง
เด็กนี้ไม่ค่อยกินวันศุกร์มากหรอกอ้าวโบไปเลย
ไข่ดาวไส้กรอกนะคะ
พี่ขอไข่ดาวไข่ดาวเสร็จแล้วเหรอ มีสุกๆไหม เอาทำหมดแล้วนะ
เธอฉันกลัวพี่กัส
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่น zipline กันค่ะมาเล่นพี่โบ ก็คือน่ากลัวสุดๆทุกคนนะ
ไป 3 2 1ไป
ไปตรงสุดก็ไม่ต้องเบรกหรอก
ยกขานั่งลง ไป
แต่ว่าอันสุดท้ายพี่อยากถือเอง
กำลังเดิน เดิน เดินขึ้นไปด่านสุดท้ายที่ ไกลและสูง ที่สุด เลย
โหเดิน
มันจะขึ้นไปทัน
จับนี่ครับจับนี้เลย
ไม่หรอหลังไม่หลังไม่หรอ
ยังไม่เหรอ
หลังไม่
3 2 1ไป
มาน้ำตกตาดเยืองก็จะมีของขายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไป เดินลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเดินลงไปอีก เพื่อที่จะไปข้างล่างนะคะ ทุกคนจะบอกว่าคือร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ผัดจิ้มกะปิก็คืออร่อยมาก อร่อยปะ อร่อย ร้านนี้อร่อย ตอนที่เราก่อนจะกลับมาไทยนะคะ เราโดนต่อ เอ้ยไม่ใช่เราโดนด่าน
โดนตำรวจค่ะ
ตำรวจด่านที่เรา จิ๊บเงินไป150,000กีบนะคะ แล้วบอกว่าเราขับเร็ว เขาจับความเร็วที่50แต่เราขับ70นะคะ แต่ว่าเรียกแต่รถคนไทยค่ะ
วาย
เดี๋ยวไปดู
คนเราขับซิ่งไม่ได้นะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
เออ
เบิดทั้งสองคัน
แต่
เทิงกระบะ คันนั้นเทิงรถเก๋งเจ้า
อ๋อ
เอาซูเฟอร์ตั้งรถดีๆไว้เพราะว่า
เท่าไหร่เอ่ย
จะแล่นมาเจ็ดกับ70คันละ 74
แล้วต้องเล่นเท่าไหร่คะ
ฮะ
เขาให้เล่นเท่าไหร่ เขาให้เล่นเท่าไหร่
ป้ายมันมีป้ายมันวางตามป้ายแท้หันป้าย60
โอ้ ป้ายอยู่ไหนก็
สุดเขตเราจึงแลน เอาเส้นซูเฟอร์เอาพี่ก่อนเด้อ
จ้าจ้า น้ำเหมียวอ้อล้อดิ